กราบสวัสดีครับ สวัสดีสุขุสุคนแม่พี่น้อง มาพบกับบ่าวอ้วนบ้านนาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้อง พาเอฟซีมาเบิ่งเห็ดโคนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง อันนี้คือเห็ดปวกของแม่อ้วนฝากมาจาก สปป.ลาวเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ที่ฝากมาให้ลูกกิน อันนี้คือว่าเห็ดปวกจาก สปป.ลาวเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ที่ส่งมาที่ประเทศไทยพี่น้องเอ้ย ส่งมาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย เห็ด ไปเบิ่งหน้านี่เห็ดปวกออกพี่น้องเอ้ย อ้วนก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้กินพี่น้อง เพิ่นว่าฝากเห็ดปวกมาให้ได้เด้อ อันนี้จะเป็นแม่ของอ้วนเองพี่น้องเอ้ย อยู่ที่ สปป.ลาว พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็ดปวกนี่ โอ้โห ว้าว พี่น้องเอ้ย ที่เป็นถุงตัวนี้ก็คือสิเป็นเห็ดเผาะตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้เห็ดเผาะ นี่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้โห แบบจุ่มๆ เลยพี่น้องเอ้ย คันแม่นอยู่กรุงเทพฯก็โลหนึ่ง 400-500 บาทเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางบ้านอ้วนก็คือก็แพงคือกันพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ โอ้ย หากินยากเห็ดปวกพี่น้อง มันสิมีเพราะหน้าเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อแม่เอ้ย ที่ฝากมาให้ลูก อ้วนก็ยังบ่ได้โทรหาเพิ่นจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้โห เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย แบบมีแต่ดอกจุ่มๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นนึ่งมาอย่างดีพี่น้องเอ้ย เว้าง่ายกะอัดฟรีซมาพี่น้องเอ้ย โอ้โห บรรยากาศเบิ่งยาวๆ เลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ เอฟซี มากินเห็ดปวกนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวอ้วนก็สิได้เอาเข้าตู้พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือผักติ้วพี่น้องเอ้ย นี่สิเป็นผักติ้วมาจาก สปป.ลาว แต่ว่ายังแกงได้อยู่พี่น้อง อันนี้มันสิหมาดไว้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้โห ว้าว พี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวอ้วนสิเอาลงให้เอฟซีเบิ่งพี่น้องเอ้ย ท่านใดที่เข้ามาฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนบ้านนาด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย อ้วนบ่ได้ไปถ่ายคลิปทางนอกพี่น้องเอ้ย เลิกงานมาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดการอยู่ในห้องแหล้วพี่น้อง ล้างถ้วยล้างชาม เฮ็ดกับข้าวให้ลูกพี่น้องเอ้ย เอา มีโอกาสตอนแลงวันเสาร์อ้วนสิไปถ่ายถนนเส้นกาญจนาให้เอฟซีเบิ่งอีกพี่น้อง โอ้โห เห็ดปวกพี่น้อง มาเด้อ เอฟซี มากินด้วยกันพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย คันว่าอ้วนอยู่บ้านอ้วนไปหามาแกงเลยพี่น้อง หาเองเลยพี่น้อง พี่น้อง จานบักใหญ่พี่น้อง อันนี้ประมาณโล จังถุงละครึ่งโลพี่น้องเอ้ย ขอบใจเด้อแม่ ขอบใจหลายๆ มันก็เมือแต่สงกรานต์แต่หาเพิ่นว่า ได้ยินว่าเพิ่นเข้าสโลม ยังบ่ได้โทรหาเพิ่นจ้ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แม่อ้วนจะได้โทรหาเพิ่นอยู่พี่น้อง อื้อหือ เห็ดปวกพี่น้อง ว้าว พี่น้องเอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวก พี่น้องเอ้ย นี่แหละบ่าวอ้วนบ่ได้คิดบ่ได้ฝัน ตกมาปีนี้เพิ่นฝากเห็ดปวกมาให้บ่าวอ้วนกินพี่น้องเอ้ย ทางซุมื้อมันส่งของมาง่ายพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นใส่ห้องเย็นมาพี่น้อง ใส่ถังน้ำแข็ง โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่แหละ อันนี้หรือสิเป็นเห็ดเผาะหนังพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีเห็ดปวกนำพี่น้องนี่ โอ้โห พี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดเผาะแบบว่ามันมีเฒ่านำแก่นำพี่น้องเอ้ย โอ้โห อันนี้เห็ดโคนจาก สปป.ลาวครับ ที่แม่ฝากมาให้บ่าวอ้วนครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่เด้อ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงพี่น้องเอ้ย จัก 5 นาทีพี่น้องเอ้ย แต่เอฟซีพอได้เห็นว่าคิดฮอดทางบ้านเฮาเนาะ บรรยากาศบ้านนอกเฮาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่ในเมืองก็เห็ดปวก เห็ดโคนคือสิแพงพี่น้อง คนไทยเอิ้นเห็ดโคน แต่บ้านอ้วนเอิ้นเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย โอ้โห ว้าว พี่น้องเอ้ย ขอบใจเด้อแม่ ขอบใจหลายๆ พี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อ บรรยากาศพี่น้อง เห็ดโคน อู้ ว้าว พี่น้องเอ้ย อันนี้อ้วนสิถ่ายใส่ถาดพี่น้องเอ้ย ท่านใดที่เข้ามาฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนบ้านนานำเด้อพี่น้องเอ้ย อ้วนเป็นหนังสือขอโทษขออภัยเอฟซีและพี่น้อง ทางท่านใดที่เข้ามาก็ฝาก ก็ชอบคลิปบ่าวอ้วนมักบ่ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเอ้ย ครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สิจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง พอได้เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนพลาดคลิปของบ่าวอ้วนบ้านนา ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนหน่อยเด้อพี่น้อง ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้อง อยู่นำลูกเป็นต้นโพธิ์ต้นไทรนำพี่น้อง คิดฮอดเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย คิดฮอดแม่อยู่บ้านพี่น้อง ที่เพิ่นฝาก เพิ่นยังคิดฮอดลูก ฝากเห็ดปวกมาให้ลูก ขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้อง กดกระดิ่งเตือนพลาดคลิปของบ่าวอ้วนบ้านนา ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อพี่น้องเอ้ย อ้วนเป็นสิขอโทษขออภัยเอฟซีหลายพี่น้อง สบายดี สวัสดี